ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนมีนาคมในเรื่องราวของความรักสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ก็กล่าวก็คือผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทั้งหมดจะนับเป็นชาวราศีตุลตามศาสตร์ของพรหมญาณ โอเค เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะแบ่งกันออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นผู้ที่ยังโสดอยู่นะครับ กลุ่มที่สองจะเป็นผู้ที่มีแฟนแล้ว มี มีแฟนแล้ว มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับ กลุ่มที่สามจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ เราจะแบ่งกันเป็นสามกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดูคนทั้งสามกลุ่มเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมโดยรวมของความรักของชาวราศีตุลก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะครับ ความรักก็ยังดีอยู่ แต่อาจจะมีในเรื่องของการสับสนอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากการไม่เข้าใจกันนะครับ กลัวว่าคู่ครองคนรักเราจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ยังไงเนี่ยผมมองว่าคุณอาจจะต้องปรับความเข้าใจกับคู่ครองคนรักให้ดีนะครับ สำหรับเดือนนี้ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะ สำหรับเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดมีปัญหา ผมมองว่าอย่าพยายามอย่าไปจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปนะครับ อย่าไปไล่จับอย่าไปบีบเค้นนะนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต้องพยายามปล่อยๆไปนะ ความรักของคุณจะไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เดือนนี้คุณมีเสน่ห์ดี เพียงแต่ว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหากันอยู่บ้าง จากการไม่เข้าใจกันนะครับ การจับผิดซึ่งกันและกัน แล้วก็การไม่ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีคู่เป็นโสดอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นทางที่ดีนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เพียงแต่ว่าตัวคุณต้องดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับเราสักแค่ไหน เพราะว่าใบนี้มีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่ารักใคร ผมมองว่าการเริ่มต้นไปยังไงมันก็ยัง puppy love ยัง in love กันอยู่ ตรงนี้รักใครรักจริงกันดีนะครับ ทุ่มเทเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักมากพอสมควร คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะครับ ชาวต่างชาติหรือว่า การที่คนที่จะเข้ามาเนี่ยผมมองว่าก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คู่ครองคนรักในเดือนนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างสำหรับเดือนนี้ นะก็อยากจะให้แสดงออกในเรื่องราวความรักกันมากกว่านี้นะครับเพราะพระกฤษณะเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเขาไม่ค่อยพูดอะเขาเก็บงำไว้ในใจนะครับ มันเลยทำให้เราเข้าใจผิดไปได้นะมีอะไรควรพูดคุยกันนะครับสำหรับเดือนนี้ โอเคเบื้องต้นก็ประมาณนี้แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่โสดอยู่ความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ที่โสดอยู่ความรักจะลงตัวกันไหมเราจะมีคนเข้ามาจีบหรือว่าเราไปจีบคนอื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมเบื้องต้นเราจะถามกันก่อนว่า คนที่ โสดความรักจะเป็นอย่างไรบ้างอืมมีเสน่ห์ดีครับถ้าอย่างนี้นะครับมีเสน่ห์ดีแต่ว่า ใบกลางนี่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับพญายมราช มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องตัดสินใจนะครับเหมือนกับว่ามาถึงมาถึงทางแล้วว่าจะตัดสินใจไปในทางไหนดีนะอาจจะต้องตัดสินใจให้ดีเพราะว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์เดือนนี้อาจจะต้องเลือกก็ได้ นะครับสุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องเลือกว่าคุณจะไปทางไหนดีจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะครับมีทางที่จะว่าจะเลือกอยู่สำหรับคนที่โสดผมมองว่าอย่าไปคิดมากฮะถ้าเกิดคุณคิดมากคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นะครับคุณสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนอื่นได้อยู่เสมอๆนะครับอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป ถ้าจากตรงนี้นะผมมองว่าคุณคุณสามารถเริ่มรักกับคนอื่นได้มันจะเป็นไปในดั่งที่ใจเราหวังแต่ถ้าเกิดคุณกดดันตัวเองผมมองว่ามันจะมาจากการที่ว่าคุณอยากจะอยู่ห่างๆมากกว่าไม่อยากเข้าเข้าไปครอบครองอ่ะไม่อยากที่จะจริงจังกับความรักครั้งนี้มากแต่ว่าการที่เราดูอยู่ห่างๆมันก็เป็นไปในทางที่ดีเหมือนกันนะครับนะก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเข้าไปบู๊มากก็ได้นะก็มีโอกาสที่ว่าจะได้อยู่ นะครับนะกับคู่ครองคนรักถามว่าถ้าเกิดว่าไปจีบแล้วเราจะจีบติดไหมผมว่าจีบติดประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแต่ตัวคุณต้องแสดงออกเรื่องราวความรักให้มันมากกว่านี้นะแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราควรที่จะดูก่อนว่าตัวเขาหรือตัวเราเนี่ยตัวเราไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราโสดอันนี้มันเป็น status โสดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าไปดูว่าเราไปแทรกแซงมือที่สามของคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับตรงนี้ถามว่าจีบติดไหมผมว่าจีบติดแต่อาจจะต้องใช้ใช้เวลาในการเอาอกเอาใจประมาณหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้พูดคุยผมมองว่าคุณก็จะไม่สมหวังต้องเข้าแสดงออกมากกว่านี้นะครับ take action มากกว่านี้ส่วนท่านใด ที่อยากจะแค่ได้ว่าอยู่ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วมันจะดีไหมนะครับแล้วมันจะดีไหมถ้าเกิดดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงเนี่ยผมมองว่าก็จะมายังประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะสามารถทำได้เลยเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่สบอารมณ์บ้างหมายความว่าถ้าเกิดคุณเฉยไปนิ่งเฉยไปแค่ว่าสังเกตการอย่างเดียวโอกาสที่คุณจะผิดพลาดมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ คือคือถ้าไม่ทำอะไรอ่ะผมมองว่าการที่ว่าคุณจะไปจีบคนอื่น ยังไงก็ผิดหวังนะครับก็ต้องบอกว่าคนอื่นอาจจะแย่งคุณไปก็ได้นะไม่ไม่ได้เป็นไปดังที่คุณตั้งใจเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแสดงออกนะครับสำหรับเดือนนี้ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะครับให้พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็สิ่งใดที่คุณแสดงออกผมมองว่าจะเป็นไปในทางที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณเงียบงันไม่แสดงออกเท่าที่ควรคุณก็อดไปนะครับเดือนนี้มีเสน่ห์ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุล นะไม่ต้องหาคนที่ perfect ก็ได้ฮะเอาแค่ว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจนะครับมันถึงจะดีนะไม่ถ้าเลือกมากผมมองว่าก็อดฮะนะครับมีปัญหากันได้อยู่เรื่อยๆมาต่อกันสำหรับผู้ที่ ผู้ที่มีแฟนแล้วนะครับผู้ที่มีแฟนแล้วความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับผู้ที่มีแฟนแล้ว อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานะครับตัดสินใจว่าเราจะไปทำยังไงต่อดีเราจะย้ายที่ย้ายทางไหมในเรื่องของการศึกษาเกิดถ้าเกิดขั้นใด มีแฟนแล้วอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าต้องอยู่ไกลกันนะครับสำหรับเดือนนี้นะมีมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้โยกย้ายงานหรือว่าจะได้เปลี่ยนแปลงสถานที่เรียนนะครับเปลี่ยนสถานที่ศึกษาสถานที่ทำงานนะครับค่อนข้างที่จะไกลกันพอสมควรนะมันเลยทำให้เราตัดสินใจลำบากอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจที่ว่าจะโยกย้ายหรือว่าห่างไกลกันออกไปเนี่ยมันจะเป็นไปในทางที่ดีไหมนะครับผมมองว่าก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับสำหรับการตีตัวออกห่างหรือว่าการโยกย้ายการห่างกันบ้างผมมองว่าก็จะเป็นไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่า ที่ใดที่ที่ใดมีรักที่นั่นก็ต้องมีทุกข์นะครับความรักของคุณมันเหมือนกับว่าคุณในเดือนนี้คุณห่วงในเรื่องของการงานการเป็นการกินการอยู่มากกว่าปกตินะครับซึ่งอยากจะให้พูดคุยกับแฟนคุณให้เข้าใจถึงว่าเราก็จะต้องไปทำงานนะเรามีเหตุที่ว่าจะต้องไปทำหรือว่ามีเหตุที่จะต้องให้ห่างไกลกันสำหรับเดือนนี้นะครับคุยกันให้ดีนะเขาจะเข้าใจตัวคุณถ้าเกิดเขาชอบคุณผมมองว่าถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆผมมองว่าเขาจะคอยส่งเสริมคุณอยู่เรื่อยๆเพราะว่า คุณคุณจะต้องมีงานมีการที่ทำอ่ะคือถ้าเป็นยังเป็นนักเรียนอยู่คือคุณก็ยังต้องไปศึกษาต่อในสถานที่ที่มันไกลออกไปนะผมมองว่าเขาจะเข้าใจในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปเรายังอยากอยู่กับเขาผมมองว่า ก็ไม่สบายใจเท่าที่ควรนะครับไม่สบายใจเท่าที่ควรควรทำตามที่เราตั้งตั้งใจที่จะทำมากกว่านะครับนะควรทำตามที่เราตั้งใจมากกว่ามันจะมันจะส่งผลดีกับในอนาคตของเรามากกว่าควรมองถึงอนาคตให้ดีนะครับแล้วถ้าเกิดมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยผมมองว่าตัวคุณอาจจะต้องปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันพูดคุยกันให้ดีฮะคุณเด่นในเรื่องของการเจรจาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณชอบคนที่ทำอะไรชอบให้เขาเอาอกเอาใจของเราอะซึ่งตรงนี้ผมมองว่าทุกคนมันก็เป็นอยู่แล้วแหละว่าชอบคนให้เอาอกเอาใจกันนะมันก็มันก็น่าจะดีอยู่แล้วคู่ครองคนรักมันก็ควรที่จะเอาอกเอาใจกัน แต่ว่าตัวคุณในบางทีอย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไปนะครับนะต้องคุยกันให้ดีๆนะครับสำหรับความรักของคุณจะดีต่อไปไหมสำหรับเดือนนี้ผมว่าก็ยังดีต่อไปนะมองเห็นถึงอนาคตนะครับช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับอย่ากดดันคู่ครองคนรักหรือกดดันตัวเองมากจนเกินไปถ้าเกิดเขานิ่งเงียบไปไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรา เราเหมือนกับว่าเดือนนี้เราต้องการที่ว่าให้คู่ครองคนรักมาเอาอกเอาใจมากนะครับก็ต้องคุยกันให้ดีนะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนเขาอยากจะให้เขาเอาอกเอาใจคุณนะก็ต้องคุยกันให้ดีนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของเรา โอเคนั้นก็ประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ต่อไปจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับเรื่องราวความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่มีคู่แล้วเรื่องราวความรักของเรา จะมีอะไรที่น่าต้องเป็นห่วงบ้าง ในเบื้องต้นเลย เดือนนี้ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับพูดคุยกันควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับสำหรับเดือนนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะแล้วก็คุณสองคนดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยคุยกันนะถึงปัญหาที่แท้จริงผมมองว่าคุณควรที่จะหันเข้ามาคุยกันถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วก็มีปัญหาอะไรอย่าเก็บไปคิดตัวคนเดียวนะครับหันหน้าเข้าปรึกษากันนะแล้วก็เวลาพูดคุยกันให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็มองพยายามมองโลกในแง่ดีไว้เดือนนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในในในชีวิตของคุณนะครับคู่ของคุณคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่ว่าการงานหน้าที่การงานหรือว่าเกี่ยวกับลูกพวกนี้ก็ได้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในในเรื่องของงานลื่นเริงนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะครับปรับความเข้าใจกันนะ คุณก็อย่าทำหูทวนลมจนเกินไปควรใส่ใจคู่ครองคนรักบ้างนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใส่ใจคู่ครองคนรักอึดอัดกับความรักเนี่ยต้องบอกว่า มันจะทำให้คุณคิดมาก นะครับ คิดมากวิตกกังวล มันเหมือนกับเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆ เก็บเล็กผสมน้อย มาผสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมันก่อตัวขึ้นมา ให้มันมีปัญหาอย่างใหญ่โต นะครับ เนี่ยใบเนี้ยมันบอก ใบนี้ เทวฤาษีเนี่ยเขาบอกว่าคุณยังคุณยังมีปัญหาอยู่เรื่อยๆอะนะครับ เก็บปัญหาไว้คนเดียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดมากเนี่ย คิดมากวิตกกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ผมมองว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็ต้องทะเลาะกัน มีปัญหากันอยู่เรื่อยๆนะครับ ควรพูดจากันให้ดี และวิธีการแก้ปัญหาของคุณควรทำยังไงนะครับ การแก้ปัญหาของคุณ ควรทำยังไง หนุมาน เมขลากรามสูร พระแม่คงคา สามใบนี้ต้องบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ควรที่จะปล่อยผ่านมันไปบ้างนะครับ อย่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยเก็บมาคิดนะ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วคุณควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน ดูแลคนภายในครอบครัวน่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ไปทำบุญตักบาตรเพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ ไปทำบุญตักบาตร ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ ทำตามที่เราสะดวกนะครับ ทำที่ไหนก็ได้ แล้วก็หลังจากทำบุญเสร็จให้กรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้กับคู่ครองคนรัก อ่า การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอุทิศให้แก่คนตายเสมอไปนะครับ นะ อุทิศให้กับคู่ครองคนรัก ผมมองว่าชีวิตรักของคุณก็จะสงบราบเรียบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตรงเนี้ย มัน มัน มันเป็นทางแก้ที่ปลายเหตุซะมากกว่า ต้นเหตุเราควรที่แก้ที่ตัวเราก่อนนะครับ อย่าพยายามจู้จี้จุกจิกกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะ แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องไม่เป็นเรื่องมองข้ามได้ควรมองข้ามนะครับ อย่าเถียงตรงจนเกินไปสำหรับเดือนนี้นะ แล้วถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะดีไหมนะครับ มันอาจจะยังไม่ได้ดีอย่างที่ใจเราคิดเท่าที่ควรแหละ นะ อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันด้วย นะครับ แล้วก็จะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีสำหรับเดือนนี้นะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ มันอาจจะคุยกันแล้วอะไรก็แล้วนะครับ ปล่อยผ่านก็แล้ว ยังไม่ ยังไม่รู้จักสำนึกนะครับ คุณก็ต้องคุยกันให้ดี เพราะไม่นั้นเนี่ย ผมมองว่าการที่ว่าคุณจะไป คุณจะเลิกลากันไป ผมมองว่าก็ยังไปไม่ได้ ยังติดห่วง นะ มีห่วงอยู่ จะบอกว่าไม่รักเลยก็ไม่ได้ ผมมองว่าก็ยังรักกันอยู่นะครับ ควรปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดคุยกันให้ดี การปรับความเข้าใจกันอาจจะไปท่องเที่ยวหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ ที่เคยเป็นอยู่บ้างก็ได้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศพาแฟนออกไปเที่ยว พาแฟนออกไปพักผ่อนหย่อนใจ พาให้เขารีแลกซ์บ้าง เพราะดูแล้วแต่ละคนก็เครียดกับหน้าที่การงานมากพอสมควร เครียดในเรื่องของการทำมาหากิน เครียดในเรื่องของ คู่ครองอีก มันก็เลยทำให้เครียดไปซะทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องช่วยกันคุยกันให้ดีหันหน้าเข้าคุยกัน แล้วก็ควรร่วมมือกันแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานที่มีอยู่น่าจะดีกว่านะครับ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับ พูดคุยกันให้ดีนะ แล้วก็อย่าเถนตรงจนเกินไปอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่านได้ควรปล่อยผ่านนะครับ จากที่ผมดูมาคนมีคู่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็อยากจะมีลูกนะครับ เดี๋ยวเรามีดูกันว่าถ้าเกิดมีลูกเดือนนี้จะประสบความสำเร็จไหม ยังไม่แน่นะ ใบนี้ ถ้าอยากมีลูกต้องขยันทำด้วยนะครับนะ ขยันทำแล้วก็วางแผนให้ดีฮะว่าวันไหนไข่ตกหรือว่าวันไหน เหมาะพร้อมที่จะทำแล้วก็ตัวคุณ ต้องอย่าเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับสามใบนี้เขาบอกว่าให้วางแผนแล้วอาจจะต้องทำการบ้านกันบ่อยๆหน่อย นะครับชีวิตรักของคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้นโอกาสเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีลูกก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่าลังเลใจไปแล้วก็ดูในเรื่องของความพร้อมของตัวเราก่อนวางแผนว่าถ้าเกิดมีแล้ว ลูกออกมาแล้วเราจะเลี้ยงดูเขายังไงนะครับให้คิดถึงตรงนี้ไว้ด้วย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยส่วนตัวผมมีการดูดวงเป็นส่วนตัวนะครับค่าครูแล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับแต่อาจจะมีเงื่อนไขว่าหลังจากดูจบอยากจะให้รีวิวให้สักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ